แต่พอสนิทไปสนิทมา มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง วันที่ออกแก๊งไอ้ซูร้องไห้ ใบละสองแสน พี่จะออกไปไหนเพื่อนพี่ไม่ให้ออกแล้วเออก็จริง ลืมไปว่าเซนเซมันแตกแล้วผมไม่ต้องออกละ โซ วันหนึ่งถ้าพี่ต้องออกแก๊งอะมึงจะเสียใจวะ
ไม่เสียพี่
มึงคิดถึงพี่ปะ
เพราะพี่เพื่อนพี่ไม่ได้ออกอยู่แล้วนี่
นี่ เฮ้ยมันซ่อมตู้ไหนวะ
เออนั่นดิพี่
เออ ข้างบนนี้ป่าวะ
อันบอลแม่ ตู้ล่างป่าวะ ตัวนี้ตัวนี้พี่ดำ
มึงเห็นดูไว้ยังอ่ะไอ้เปิร์ดมึงคิดว่ากูต้องหมด
ต้องตีทีละสองใบไม่ได้หรอ
มึงคิดว่ากูจะต้องหมดกับเซนเซอีกกี่ล้านอะ ถึงจะ
ไปยืมสิ
ไปสู้คนนู้นคนนี้เขาได้อะ แต่ไม่เป็นไรขอเวลาฟาร์มตังค์ก่อนเว้ย เดี๋ยวรอดู gen ใหม่เผื่อมี gen ใหม่แล้วแบบปีศาจนักรบครบเครื่อง แบบไอ้ปื๊ดงี้แบบไอ้ จูเนียร์งี้แพทริก
พี่เข้าตู้กี่รอบพี่ดำ
เวสติน
สตอรี่นี้
รอบเดียว เอาแม่งมาเมืองหลักด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยผมว่าคนเก่ง training คนเก่งอาวุธมันเยอะนะ แต่แค่ว่ามันไม่มีเมืองเล่นแบบเมืองใหญ่ๆเล่นไม่มีกระบอกเสียงอะเพราะฉะนั้นผมจะไปตามหาเพชร เดี๋ยวถ้าพี่ไม่กลับไปแล้วมันแตกไปทำไปเถอะทำทำอยู่ครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จะยุบ แต่แค่ว่ามันต้องใช้เวลาครับ ขนาดโอเวอร์ยังหายเข้ากีบเมฆเป็นปีๆเลย ผมว่าคงต้องทำให้เซนเซเป็นแบบนั้น น่าจะสักสักครึ่งปีปีนึงอย่างเงี้ย มีตังซื้อรถ อี เอ็กซ์ Performance สัก สี่คันแปดคันอะ ค่อยน่าเล่นหน่อย อย่างน้อยคือเราได้รู้ด้วยว่าใครมันอดทนอยู่กับเราได้เด็กสมัยนี้มันไม่ค่อยอดทนเท่าสมัยก่อน สมัยก่อนอดทน ต้องมีรถ โอ ซี ไหมครับไม่ต้องมีหรอกครับ แค่มีรถประมูลสักราวๆสิบคันสิบห้าคันผมว่าก็น่าจะเล่นกันแบบสนุกละ มีคนเก็บไอ้ดับบ้านหนึ่ง เดี๋ยวว่าปล่อย
ไอ้ดอกบ้านเราหายไปแล้วนี่พี่ น่าจะโดน
เอาเหรอ
พี่เอาไฟไฟหลังที่คืนเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
อืมพี่ว่ารถน้องพังง่ายไปหน่อยแต่ว่าแต่น้องเลยพี่ก็พังเพราะว่าแต่จริงๆตำแหน่งพี่อ่ะมันพังไม่พังไม่ไม่แปลกหรอกไม่ใช่หมายถึงว่ามันพังไม่พังไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าพี่
ซ่อมได้
ตำแหน่งพี่มัน on foot ไง แต่พวกวงไฟอ่ะยังไงพี่ก็ต้องเล่นยังไงสุดท้ายแล้วพี่ดูสถานการณ์ยังไงพี่ต้องเล่นเราต้องลงไปเล่นอยู่แล้ว พี่ลงทุกไฟอ่ะ สุดท้ายยังไงจะลงเร็วลงช้าไงพี่ก็ต้องลง ไม่งั้นมัน control ข้างในไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าวงนอกมันเป็นอะไรกัน แต่มึงรอเลยปืนสี่น่าจะเดือนสองเดือนนี้แหละไหมเผื่อเดือนเนี้ย
แผดเอาไว้
เออ ปีที่แล้วตอนประมูลไปวันที่เท่าไหร่จำได้ปะ
จำไม่ได้พี่
พี่พี่เป็นคนพูดเอง ใช้ไปเลยหนึ่งปีเต็ม ประมูลก่อนใช้ก่อน โดนยิงเองด้วย
ผมบอกให้นะถ้ามีคือพี่โคตรกัดแค่นั้นละพี่ดำ เพราะว่ารถเราแม่นจัด
ไปดูไปดู ไปดู replay ดีกว่า แจกหัวโคตรบ่อย เอฟฟงเอฟเฟกกระจาย
ว่ารถเราแม่นจัดแค่นั้นละ